เออ ใช่ไหม พี่มาลัยขอบคุณมากนะคะมาลัยพี่มาลัยเกตแก้วขอบคุณมากขอนแก่นรวมคลิปขอบพระคุณมากค่ะน้องขอนแก่นรวมคลิปสวัสดีครับผม ขอบคุณมากค่ะน้องขอนแก่นรวมคลิปอืมพี่มาลัยเกตแก้วขอบคุณมากนะคะอืม เนี่ยมันจะต้องขึ้นนานๆนะคนนานๆถึงจะมีคนกระโดดเข้ามานะคะพี่รันว่า มันจะประมาณนี้มันไม่เกินอ่ะไม่เกินชั่วโมงชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ เออเพราะพี่รันวันนี้พี่รันขึ้นไว ก็ไม่ใช่อืมเพราะพี่รันเข้าสามทุ่ม พี่รันเข้างานสามทุ่มพี่ยังมีเวลาอีกนิดนิดหน่อยหน่อย ก็ มาจับไม้จับมือดูเดี๋ยว โทรศัพท์หาไม่ได้เลย ก็มาให้กำลังใจนี่แหละขอบคุณมากนะคะขอนแก่นรวมคลิปขอบคุณมากเลยนะคะกระโดดกำลังใจพี่รันนะคะ เออเดี๋ยวเข้าไปกระโดดให้กำลังใจพี่รันช่องสอง เออพี่รันสองนะจ๊ะดีกว่านะเดี๋ยวพี่รันก็จะลงช่องนี้พี่รันก็จะลงเออเพราะชั่วโมงเดียวก็บอกว่าเออทำชั่วโมงเดียว เออเดี๋ยวต่อไปก็จะขึ้นเปลี่ยนเวลาขึ้น เนี่ยจะเปลี่ยนเวลาขึ้นพี่รันนะจ๊ะเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาขึ้นตอนสักสามโมงสามโมงบ้านเราก็บ่ายสองโมง คลิปคลิปที่เรากลับมาจาก สุวรรณภูมิ ช็อตชั่น หน่วยสิบร้อยอ้าวเดี๋ยวก่อนหน่วยหน่วยเดี๋ยว หน่วยสิบ หน่วยสิบ หมื่นเลยเหรอ อ๋อ อ๋อมีคนดูเป็นหมื่นแล้วเหรอ มันมันเป็นมันเป็นเป็นคลิปสั้นคลิปสั้นใช่ไหมสดชั่นใช่ไหมอืม ช็อตสั้นๆประมาณห้านาทีใช่ไหมเออก็ห้านาทีเราก็ต้องเต็มที่ห้านาทีแปดนาทีนะถ้าแปดนาทีนี่หมายถึงว่าโฆโฆษณามันจะเข้าไง ถ้าแปดนาทีอะ โฆษณามันจะเข้า มันจะเข้าสามช่วงเออมันจะได้โฆษณานั่นแหละมันจะค่าค่าโฆษณา อืม มันมันมันจะได้ค่าเข้าเข้าค่าโฆษณาไง อืม ก็คิดนั่นแหละขอบคุณมากนะคะน้องเกด อืม เจ๊นงเจ๊นงตามสบายเลยนะคะเจ๊นงเจ๊นงก็ต้องนี่เจ๊นงก็มีเอ่อพักผ่อนเนาะเจ๊นงก็ต้องพักผ่อนเออ ขอบคุณมากเลยค่ะเจ๊นงเออตอนนี้เออพี่รันว่าเออ่า แอดแอดมินพี่รันเยอะอ่ะพี่รันจะเดี๋ยวพี่รันจะโละก่อนนะเออพี่รันจะโละ เออ เออ มันเยอะ มัน มันเกี่ยว มันเกี่ยว ไม่รู้ มันเยอะมากเลยแหละ อืม จะ จะโละ จะโละออกก่อน แต่คงไม่เกี่ยวหรอก ไม่ ไม่เกี่ยวกับไอ้ไม่เกี่ยว เพราะไอ้มิน เอ่อ บางทีก็ไม่ได้เข้ามาทีเดียว ไม่ได้เข้ามาทีเดียวพร้อมกัน เออ นานๆก็จะเข้ามาทีหนึ่ง เออ บางคนก็ไปช่วยดันช่องเล็กๆ เออ ไปอยู่สาย เอ่อ เอ่อ สายมดไง เออ อยู่สายมด ไปดันอยู่ทางสายมด ลงไลฟ์ ลงไลฟ์แล้วทุก มาด้วยอะไร ลงไลฟ์ ลงไลฟ์แล้ว ล้างถ้วยอยู่ <laughs> อ๋อ โดโน่บอกล้าง ล้างถ้วยอยู่ เออ ล้างถ้วยอยู่ อืม นั่นแหละ มัน มันจะขึ้น พี่รัน ขึ้น มัน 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 พี่รันน่าจะ เอ่อ ช่วงกลางวันน่ะ จะขึ้น ขึ้นช่วงกลางวันนะ เก็บเหรียญน่ะ มัน มันเก็บเหรียญน่ะ คน คนจะได้รู้จักเราเยอะๆ แล้วเรา เราก็สามารถให้ เอาไปให้ขนม ขนม ขนม ขนมแต่ละบ้าน แต่ละบ้าน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคนขึ้นเยอะกันจริงๆแหละนะ หลายบ้าน ตอน บี เอ็น ตอนนี้ เอ่อ ขึ้นเยอะไหม ขึ้นกี่บ้าน น่าจะขึ้นเยอะนะช่วงนี้ เพราะถ้าสองทุ่มครึ่งบ้านเราก็หก บ้านเราก็หกโมงครึ่งใช่ไหม เห็นไหมถ่ายทอดสดโผล่มาเลยเห็นไหม ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดบ่อยมาก เยอะมากเลย ถ่ายทอด ถ่าย ถ่าย ถ่ายทอดสดเด้งมาเด้งมาน่ะ อืม ขอบคุณมากค่ะ มาม่าแม่แม่จอยจอยจอยสตอรี่นะ มันจะเด้งมาเด้งมา ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดเงี้ย บอกก่อนว่า สามทุ่มเราไม่มีเวลาจริงๆ สามทุ่มเราเข้า เมื่อ มีอาทิตย์จันทร์อังคาร อาทิตย์ อาทิตย์จันทร์อังคารเท่านั้นที่เรา เอ่อ จะกระโดด กระโดดไปแต่ละช่องแต่ละช่องได้อ่ะ อืม นอกนั้นก็ไม่มีอ่ะ อืม นอกนั้นก็อยู่แบบนี้แหละ มอมอแม่แม่แบบนี้แหละ ชั่วโมงครึ่งนะ เออ ตอนนี้ว่า ว่าจะขึ้นแค่ชั่วโมงเดียว เอามันชั่วโมงครึ่ง ไม่มีใครดูอ่ะ ตัดคลิปซะหน่อย